สวัสดีครับ แฟนฮานอยทุกท่านครับวันนี้หาเลขฮานอยวันที่3นะครับ วันที่3นะครับ เช่นเคยนะฮะเอาผลของวันที่2นะครับ ผลวันที่2ก็คือออก93953นะครับ เอา3ตัวบนมาหา ฮานอยนะครับวันที่3นะครับ เมื่อวานก็เข้าสูตรใหม่นะฮะ สูตรใหม่ตอนนี้เรียงกันมาอยู่ 6-7 งวดแล้วครับที่เข้ามานะครับ สูตรเก่าก็ วานหลุดนะครับสูตรเก่าเอาให้ดูนะ สูตรใหม่ตัวนี้นะฮะ สูตรใหม่ตัวนี้เข้ามาตั้งแต่26นะครับ26 1 2 3 4 5 6ลงมาต่อเนื่อง1 2 7 8 8 งวดครับเมื่อวานก็เข้าบนล่างนะครับ เข้าบนล่างเลยนะครับ แต่สูตรใหม่ยังหลุดอยู่นะฮะ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเลือก สูตรไหนนะครับ เน้นๆหลักๆก็คือให้มองที่สูตรใหม่เป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันใช้เทียบเคียงกัน แล้วก็มีใหม่กว่านั้นขึ้นมาอีกครับ แกะออกมาอีก เพื่อลดตัวเลขลงนะครับ อันนี้มันจะโอกาสหลุดก็จะมีเยอะกว่านะครับอย่างเมื่อวานก็ได้ที่แกะเจาะออกมาก็มี1 3 5 3 5 1นะฮะ ก็เข้าตรง51พอดีเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีกับท่านที่ถูกนะครับ เพื่อ นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะรบกวนทุกท่าน ช่วยกดติดตามให้น้าตุ้มพากินพาเที่ยวหน่อยนะครับเป็นช่องอีกช่องหนึ่งใน YouTube ของผมเองนะครับ อันนี้ฝากด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไม่เอาเลยนะครับเอาแค่นี้นะฮะ <laughs> แค่ยอดให้มันถึง1,000จะได้สร้างรายได้กับ YouTube นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับ เริ่มหาวันที่3กันนะครับ ครับหามาวันที่3นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ตั้งกล้องดีๆก่อนนะครับ <coughs> หาหน่อยวันที่3ผลเมื่อวานวันที่2 4 6 2 3 9 3แล้วก็53ครับ เช่นเคยนะเอาผลเอา3 5อันนี้ตัวตั้งนะครับ แล้วก็คูณด้วยสูตร ของเราเหมือนเดิมนะครับ 3 8 24นะฮะ9 2 18 3 8 24ได้4 8 4นะครับ มาเบิ้ลนะครับวันนี้2 2นะครับ อีกแถวหนึ่ง2 1 2 1 2ชนกัน4 8นะครับ4ชนกันเอามาตัวหนึ่งนะฮะ จับบวกกันเหมือนเดิมครับ3 5 2ครับได้3 5 2 2ตัว8 7 8 7นะครับ ทีนี้เรามา วางตัวเลขเลยนะฮะ8 7กับ2 2นะครับ2 2แล้วก็8 7นะ2 3 2 4 2 1 2 0 8 8 8 9ครับ9 7 0 7 8 6 8 5นี้7 7 6 7 3ตัว4 8 4 3 5 2สายเบิ้ล สายเบิ้ลเลยนะครับวันนี้น่าจะเบิ้ลเนาะ มาเบิ้ลเยอะขนาดนี้ไม่น่ารอด1 2 2 2 4 4ตัวนี้ด้วยนะครับ มีคู่จับมาเป็นคู่นะครับ7 7 8 8ครับ โปรดระวัง8 8เดี๋ยวมาดูเทียบดูสูตรนี้นะว่าจะมีเลขไหนนะครับสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ ใช้ปากกาน้ำเงิน สูตรใหม่นะครับ3 9 3ตั้งนะครับ9บวก3เป็น12 2ตั้งนะครับ ถ้าเป็น2ตั้งมันก็จะเลขเดียวกันนะครับกับเมื่อวานนะครับ แล้วก็ วันที่1ครับ วันที่1วันที่ วันที่1วันที่2เลขเดียวกันครับวันที่3ก็เลขเดียวกันนะ5 6 9 1 3นะ ก็จะเป็นแบบนี้5 6 9 1 3นะครับ ตัวเลขก็ ใส่ไปเลยครับ 56นะครับ59 51 53นะครับ69 61 63 91 93นะครับแล้วก็13เช่นเคยนะอีกแถวนี้นะ2นำหน้านะครับแล้วก็ตามด้วยเลขหลังนะครับ25 26 29 21 23นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนที่ชนกันนะครับจะวงไว้ให้นะฮะ เอาไว้เทียบเคียงกันนะครับ23ครับ21ครับ23 21 8 9 7 6 8 7 9 7ไม่มีนะครับไม่มีฮะที่แค่นี้ครับ2ตัวนี้ครับ ตัวเองก็เบิ้ลนะครับ ถ้าตัวเขาเองนะฮะเลข2นะครับ ก็จะกลายเป็นเบิ้ลนะครับ ไม่มีนะไม่มีเนาะไม่มีนะครับท่านผู้ชม ไม่มี8นะฮะอันนี้มี8มี7ไม่มี7 9ไม่มีนะครับเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกสูตรหนึ่งเทียบนะครับสูตรใหม่เทียบใหม่อีกทีนะฮะ อันนี้ผมใช้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น8นะครับ นับไปอีก2เป็น0 8กับ0นะครับ8กับ0มา1ตัวนะครับ8 0นี่2ตัวมา1ตัวนะครับจากสถิตินะฮะ อันนี้ก็มา3นะครับ มีมา2มา8มา1นะครับ มา4ฮะ มา2ครับ มา9ครับ มา7นะครับ แต่มาบนมาล่าง สลับกันนะครับไม่ได้มาล่างตลอดนะฮะแต่สูตรนี้ก็คือสูตรล่างนะครับ ใหม่ล่างนะครับ โอเคเราอีกตัวหนึ่งนะฮะอีกใหม่หนึ่งนะครับที่แกะออกมาได้นะฮะที่เจาะออกมาได้นะครับ เป็นนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ34780นะครับ34780นะครับ 3 4 7 8 0นะครับ ในนี้มา1ตัว1ถึง2ตัวนะครับ กลุ่มนี้ก็มา1ถึง2ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูว่ามีตัวไหนชนกันนะฮะแล้วก็จะแยกออกมาให้ นะครับ ตัวไหนชนเราตัดออกมานะ0ไม่มีนะครับ8ไม่มี8มีตัวนี้นะครับ อ๋อ0ก็มีชนกับสูตรใหม่ล่าสุดมี8มี0นะครับ มี8มี0มี3มี3ครับ มี8มี0มี3นะครับ จากกลุ่มนี้นะครับ อันนี้มา1ตัวแล้วนะฮะมา1ตัวแล้วนะครับในตัวเนี้ย8กับ0จะมา1ตัวนะครับ อันนี้ก็มา1ตัวเหมือนกันนะครับ1ถึง2ตัวนะครับ นี่ฮะ3 4 7 8 0มา1ถึง2ตัวนะครับ มี8ชนกัน0ชนกันอันนี้น่าลุ้นนะครับ ส่วน กลุ่มนี้ฮะก็มา1ถึง2ตัวเหมือนกันนะครับสำหรับตัวล่างนะครับ แต่อาจจะมีขึ้นบนครับตัวเลขที่ผมสร้างขึ้นมานี่ฮะ จากสูตรของเรานะครับมันเป็นสูตรล่างครับแต่ว่ามัน ก็มีแว็บขึ้นบนนะเดี๋ยวผมลองจับดูว่าได้ตัวไหนนะครับ ซึ่งไม่มีในกลุ่มนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเลือกตัดสินใจดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับ3ตัวนี้เนาะไขว้เลยครับ8 8 0นะครับ8 3และก็03 30นะครับ ลองเลือกลองตัดสินใจดูนะว่า จะชื่นชอบเลขตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นผมนะผมจะ วางพวกนี้หมดเลยครับแต่ว่าเบาๆครับแล้วก็มาเน้นตัวนี้เอานะครับ เน้นเอานะครับว่า เราก็คาดการณ์ไม่ถูกนะมันจะเข้าตัวไหนนะครับหรืออาจจะหลุดไปเลยนะครับในกลุ่มนี้เพราะว่าเข้ามา8งวดติดแล้วนะ กลุ่มนี้ก็อาจจะเข้ากลุ่มนี้เลยก็ได้ครับกลุ่มเก่านะครับ ก็ลองเทียบกับท่านอื่นดูด้วยก็ได้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้วิเคราะห์จาก ตัวเลขที่ผ่านมานะครับ จากตัวเลขที่ผ่านมานะครับ อ๋อ มีอีกตัวนะครับ5225นะครับ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้มันจะมา1ถึง2ตัวนะครับอันนี้ก็มา1ถึง2ตัวนะครับ อันนี้จากสถิติมา1ตัวนะครับ1ถึง2ตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้บนล่าง อาจจะเข้าบนเข้าล่างก็ได้นะครับตัวนี้ โอเคครับสรุปประมาณนี้นะครับ 80 83 แล้วก็ 03 นะครับ ท่านผู้ชมลองเลือกและตัดสินใจดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ จบไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ลุ้นต่อนะครับว่าวันนี้จะเข้าต่อไหมฮะ จะเข้าสูตรไหนนะครับ ตัวเลขเยอะนะครับ ต้องใช้พิจารณญาณนะครับ อันนี้คือเจาะมาให้นะฮะ จาก ตัวเลขทั้งหมดที่คาดการณ์ว่าน่าจะเข้านะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเข้านะครับ ครับ ฝากช่องนะตุ้มพากินพาเที่ยวด้วยนะฮะ สำหรับ ผู้ที่จะให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจโดยการกดเข้าไปติดตามนะครับ คลิปอาจจะยังไม่สวยงามเท่าไหร่นะ เพราะเพิ่งเริ่มทำใหม่นะครับ เพิ่งเริ่มทำลองหัดทำดูนะครับ ลองหัดทำแต่อยากได้ยอด Subscribe สูงๆ ต้อง ขอ พี่น้องด้วยนะครับ เพื่อนพี่ๆด้วยนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สรุปให้นะครับ ฮานอยวันที่ 3 นะครับ ฮานอยวันที่ 3 นะครับ เลขที่ได้ก็คือ 22 แล้วก็ 87 นะครับ 22 87 นะฮะ 3 ตัวเป็น 484 แล้วก็ 352 นะครับ 484 352 นะฮะ ติดไปด้วยนะครับ ส่วนสูตรใหม่ล่างนะครับ สูตรใหม่ล่าง ที่ชนกับสูตรเก่าก็มี 2 2 2 5 มี 22 ด้วย 22 25 21 23 นะครับ ครับ ส่วนสูตรใหม่เจาะมาอีกทีฮะ ที่ได้ก็คือ 80 83 แล้วก็ 03 นะครับ 8 ครับ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ